ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวขนมทั้ง3อย่างนะครับท่านผู้ชม แรกก็คือ ไก่ย่างนะครับท่านผู้ชมอันแรกคือไก่ย่าง อันที่สองคือโปเต้นะนี่ อันที่สาม อันนี้ก็คือทวิตตี้สวีทนะ
โอเค งั้นเรามาเปิดให้เพื่อนๆดูด้วยกันเลยดีกว่าครับน้องพี่
แล้ว
กินอันไหนก่อนดีครับ
เอาไก่ย่างก่อน
ไก่ย่างก่อนเลยเนาะ
ใช่ ซองใหญ่ๆไปเลย
ซองใหญ่มากเลยนะครับผมไก่ย่างนี่เนาะ
ใช่มีซอสมาให้จิ้มด้วย
มีซอสด้วยนะลองแกะเลยดีกว่า
ได้กลิ่นไก่แรงมาก กลิ่นเหมือนไก่ย่าง
เดี๋ยวน้องพี่เทใส่จานเลยนะครับ ให้เพื่อนเห็นด้วยนะ
ใช่ คล้ายๆอันนี้เลย
ไหนปลาดูสิ
มีซอสมาด้วยนี่ในนี้ กลิ่นคล้ายๆนี้ล่ะคล้ายๆกับ PR Big Bag เลย อันนี้ซอสไก่
เราเทออกมาเลยครับ ตอนนี้น้องพีน้องผมก็เทออกมานะเทออกมาเยอะหน่อยลูก
เรียงกันได้เยอะไปเลย
พอครับ
มันจะเยอะเกินไป โอเคจัดเรียงให้สวยงาม
ไหนลองชิมดูสิรสชาติเป็นไงบ้าง
ดูมันเป็นรูปไก่เลย
นี่นะครับผมเป็นรูปไก่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในจานกันนะครับ
ใช่ มีซอสไก่มาให้
แล้วก็มีซอสไก่ด้วยเนาะนี่เป็นซอสไก่นี่นะครับผม
ใช่เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้ม
เป็นซอสไก่ย่างนะครับ นี่ส่วนตัวขนมนี่ก็คือเป็นตัวไก่เลยนะ
ใช่เป็นรูปไก่
นี่เป็นรูปไก่เลย รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวน้องพี่จะลองจิ้มซอสดูไหม เดี๋ยวเราลองแกะดูสิ
อาจจะแกะยากหน่อยมันลื่น
เอากรรไกรตัดเลยไหมครับ กรรไกรจิ้มตัดลงไปเลย
แต่ก็ต้องระวังด้วยนะ ตัด อาจจะตัดยากนะ
เขาไม่ได้ตัดแบบนั้นนะลูก มันต้องดึงออกมานะครับ ใช้วิธีการดึงเลยดีกว่า
แต่กลัวก็จะกระเด็นมา
ดึงเบาๆสิครับ นี่คือเป็นซอสนะครับผม นี่ครับน้องพีดึงออกเลยครับผม
เผ็ด
เอาน้องพีจิ้มดูสิ จิ้มเลยคำหนึ่ง เผ็ดไม่เผ็ดเดี๋ยวก็รู้จิ้มเข้าไปเลย เป็นไงบ้างครับ
อืม โอ้ เผ็ด
เป็นซอสเผ็ดเลยใช่ไหมน้องพี
ใช่เห็นมันมีพริกอยู่ข้างใน
จิ้มอีกไหม
ไหน
<laughs> น้องพีไม่จิ้มมันนะครับผมเพราะว่าน้องพีกินเผ็ดไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้ากินเล่นๆเนี่ยอร่อยใช่ไหม
อืม ถ้าเกิด
ไหนให้คุณป่าชิมหน่อยสิ นี่
ตัวไก่ ว่า
อร่อยนะพี่เนาะ
ไหนตากล้องจิ้มซอสหน่อยสิ
ตากล้องมาชิมซอส เอาซอสเยอะๆเลย
ให้รู้ไปเลย
นี่นะครับ
มันหวานหรือมันเผ็ด
เดี๋ยวคุณป่าชิมแทนน้องเพียงนะครับ
เป็นไง จะหวานหรือจะเผ็ด
หวานๆเปรี้ยวๆนะครับผม
อืม
อร่อยมากเลยครับ
อืม
สำหรับคนที่ชอบกินน้ำจิ้มเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินน้ำจิ้มก็ไม่เป็นไรครับก็ตัวขนมก็อร่อยอยู่นะ
ใช่ ใช่ตัวขนมน่ะก็ไม่เลี่ยนไม่อะไรเลยนะ อร่อยดี อืม
อร่อยนะพี่เนาะ
เดี๋ยวจะลองกินรัวๆให้ดู challenge กินรัวๆให้ดู
กินแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมอร่อยมากๆเลยนะครับ น้องพีครับเดี๋ยวเราแกะอันต่อไปดีกว่าน้องพีกินอะไรครับ
ต่อไปเป็นโปเต้
ต่อไปเป็นโปเต้
ใช่
อ้าวลองแกะเลยดีกว่า ตัดเลยครับ
โปเต้เนี่ยเป็นขนมที่ตากล้องนี่ชอบมาก
ตอนเด็กๆป๋าก็กินนะ ป๋ากินตลอดนะเพราะป๋าว่ามันอร่อยดีนะมันเป็นมันฝรั่งเกลียวนะครับผมเดี๋ยวน้องพีเทลงมาใส่จานให้เพื่อนดูหน่อยครับ เทลงมาเลยเทลงมาเลย
ปนกันไม่เป็นไรนะ
ปนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวป๋าเป็นคนถ่ายเองเทลงมาเลยครับเทลงมาครับลูก เทมาเลยโอเค
เยอะ ประมาณกองหนึ่ง
นี่นะครับผมนี่คือโปเต้นะครับผมกรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้นะครับผม
ค่ะ
ของคนป่าต้องขอชิมหน่อยนะครับ
เพราะว่าตากล้องเป็นคนกินไง เป็นไง
อร่อยมากๆครับพี่เนาะ อ้าวน้องพี รสชาติเป็นไงบ้างครับ
มันแล้วก็ แต่ไม่มันจริงนะไม่มันมากแล้วก็
อร่อยไหม
ออกแบบมันฝรั่งคล้ายๆเฟรนช์ฟรายอยู่ นี่มีความคล้าย
อร่อยเนาะปากกินแล้วปากก็มัน มีติดเค็มนิดๆนะครับผมอร่อยมากๆเลยนะครับผมโปเต้
อืม
รูปร่างก็เป็นเกลียวๆนะครับน้องพีกินต่อเนื่องดูสิ กินเอากินเอาเลยนะครับผมเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ พอแล้ว <laughs> อย่าติดคอ <laughs> <laughs>
โอ้ เต็มคำเลย
เต็มคำเลย อร่อยนะครับคุณป๋าก็ชิมดูแล้วเนาะ อ้าวต่อไป
ต่อไปเป็น ทวิตตี้สวีท
เป็นทวิตตี้สวีทนะครับผมอ้าวลองแกะเลยดีกว่า
ทวิตตี้สวีทเหรอ โอเค โอ้โหกลิ่นหอมมาก
น้องพีบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผม ลองเทใส่จานเลยครับ นี่นะครับผมรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมเทลงมาเลยครับลูกเทลงมาเลยครับ เทลงมาอีกเลยเทเยอะเทลงมาเลยเทมาอีกโอเค
โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ
พอ นี่นะครับผมนี่คือทวิตตี้สวีทนะครับผมคุณป๋าลองชิมดูสิ
ก้อนตรงนี้
นี่คือคุณป๋าชิมนะครับ
หวาน ใช่ไหม
หวานหอมอร่อยมากๆเลยคุณพี่ชิมดูครับ หอมเนยนะพี่ เพราะมันข้าวโพด
ไม่ใช่
อร่อยมากๆหอมเป็นคาราเมล
มันหอมข้าวโพด ใช่แล้วก็ออกหวาน
มันมากอร่อยหอม
ใช่
หอมจริงๆเลยครับ
โอ้ร้านนี้มันหวานมากเลยนะแต่กล้อง
อร่อยอยู่นะ ป๋าชิมอีกคำหนึ่งสิ
อร่อยอร่อย ดูมีแบบเป็นแบนๆอย่างนี้ด้วย
ใช่
แต่มันก็จะออกหวานๆอยู่นะ
ก็มีติดหวานนิดหน่อยแต่ว่าป๋าว่าอร่อยนะ เพราะว่ามันเป็นทั้งเนยแล้วก็เคลือบคาราเมลด้วย
แต่สำหรับพี่นะพี่ก็ไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้หรอกเพราะว่ามันหวานเกินไปพี่ชอบกินหวานน้อย
น้องพีก็ไม่ชอบของอะไรที่มันหวานมากนะครับผมแต่ก็กินได้เหมือนกัน
ๆใช่ก็ชอบ นี่ชอบโปเต้มากเลย
ชอบโปเต้ใช่ไหม ถ้าขนมสามอย่างนี้พี่ให้อะไรอร่อยที่สุดครับ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างอันดับหนึ่ง โปเต้
อันดับสอง
อันดับสอง
แล้วก็
แล้วก็ทวิตตี้อันดับสามครับผม
ใช่
เราก็ชิมให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะน้องพีเนาะ พี่บอกเพื่อนหน่อยครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย
กินหัวไก่
อร่อยมากๆเลย